โอ้ปืนเพียบอุ้ยอันนี้ปืนแต่งเต็มหมอ เอ้าฮัลโหล อุ้ยมีมาอีก จ้าเอ๋ โอ้ยผ้าคลุมเท่เกิน ไง อุ้ยไม่ตาย เจ็บอยู่นะเนี่ย โอ้ยวิ่งกลับมาเฉยเลยอู้ อู้หน้ากากแตก ครับเอาเจออีกตัวหนึ่งเอาไม่เห็นเราเหรอ เอ็งถือสไนไม่มองทางเลย ไม่ดูหน้าดูหลังเลยว่ะไอตัวนี้ว่ะ ก็สวัสดีชาว Warzone Mobile ทุกคนนะครับวันนี้ผมเจอเหตุการณ์หนึ่งนะครับบังเอิญได้ไปเจอกล้องติดปืนกล้องหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามันคือกล้องอะไรเวลาส่องไปมันเป็นสีเหลืองๆผมเลยอยากรู้ว่าทำไมกล้องอันนี้มันถึงเป็นสีเหลืองครับแล้วมันมีข้อดีตรงไหนข้อดีมันคืออะไรใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะครับเพราะจากที่ผมลองยิงดูลองเล่นดูสีเหลืองมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับมันทำให้เรามองศัตรูยากมากเลยใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับผมเป็นมือใหม่มากๆเลยแล้วก็มีเรื่องอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้ทำการอัปเดตตัวเกมตัวเกมได้แจ้งเข้ามาว่าอุปกรณ์ของคุณมีประสิทธิภาพเพียงพอในการอัปเกรดเป็นกราฟิกแบบสูงสุดเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ว่าหลังจากที่อัปเดตมาภาพสวยขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็ลื่นขึ้นมากวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับอีกแค่วันเดียวเกมก็เปิดแล้วสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับตัวเกมก็สามารถถามผมมาได้ครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะไปไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Call of Duty Warzone หรือว่า Warzone Mobile ครับ ไอคนนี้ติดเชื้ออะไรมาเนี่ย หน้าเป็นหนองอู้มากับริก นักล่าซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วนักล่าซอมบี้ โอ้ย นี่เรามากับริกอย่างนั้นเหรอ Battle Royale รอบนี้วงอยู่สุดสายเลยครับ ต้องเข้าแบบกลางๆหน่อยละกันนะ มาให้เพื่อนเฮ้ย เพื่อนก็จะไปลงไกลเกินนะดี เราก็จะไปลงตามบ้านเล็กบ้านน้อยแถวๆนี้ก่อนละกันนะ ล่างได้เลย ไป ฟาร์มตามบ้านเล็กบ้านน้อยดีกว่าครับ อืม วิ่งในตึกแล้วเวียนหัวครับ เราแก่แล้วเราต้องฟาร์มตามบ้านครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโอ้โหลูกซอง ชุบ อุ้ย เฮ้ยโอ้ทุกคน แต่งเต็มเลยเหรอกระบอกนี้ กระสุนมีสามสิบนัด เอ้า เกิดต่อหน้าต่อตา มานี่ เอาเฮ้ย รถแรมโบ้ลาดเหรอ ไอ้แรมโบ้ลาดของเราได้ไงเนี่ย แรมโบ้ โดนไปดิ แรมโบ้อะ เฮ้ย เป็นแรมโบ้แล้วมาลาดของชาวบ้านได้ยังไง เฮ้ย อันนี้กระสุนเยอะกว่า ไป ยิงกันละ ยิงกันละ เพื่อนเรามาว่ะ ใครล่อนมา ตกบนหลังคาพอดีเลยไอ้ตัวนี้ เพื่อนมันหรือเปล่าวะ เพื่อนมันแน่เลยทุกคน อืม ฝากไว้ในกายเธอ เฮ้ย โล่งๆ ล้ม ล้ม เออ ตายพอดี เอ้า ไม่ใช่ ยังมีอีก มงกุฎยังไม่หายเลยทุกคน อยู่ในโกดังนี่แหละ ไม่ขยับเลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอเลย อืม โอ้ย เราสังหารราชาตายวะ Good job bro โอ้ ปืนเพียบ อุ้ย อันนี้ปืนแต่งเต็มหรอ ลองใช้ปืนอะไรไม่รู้ทุกคนเก็บมาก่อน โอ้ย เพื่อนล้ม โอ้ เท่จัดสโคป วู้ฮู้ วู้ฮู้ ใครวิ่งตามเข้ามาวะ เอ้า ฮัลโหล อุ้ย มีมาอีก อืม วู้ฮู้ ไปแล้วจู้ ทั้งเติมเกาะทั้งชักกระสุนครับทุกคน ยังอยู่ในนี้ปะ ยังวิ่งอยู่เลย อยู่ข้างบน เฮ้ย ยิง ยิงกันน็อก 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 ฉีดอะไรก็ไม่รู้ ฉีดไปก่อน จ้าเอ๋ โอ้ยผ้าคลุมเท่เกิน เก็บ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 ให้หมดเก็บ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 ให้หมด อุ้ยไม่มีหน้ากากคนแย่ละ วิกฤต หน้ากากไม่มี หน้ากากไม่มี โอ้ยเกือบตายครับทุกคนไม่มีหน้ากากแล้วแบบ เฮ้ยคนนี่หว่า สองตัวสามตัวเลย น้องตัวหนึ่ง แย่ละไม่มีหน้ากากทุกคนไม่มีหน้ากาก เองมีหน้ากากไหม ขอหน่อย ไม่น่ามีนะ เอาวิ่งหายไปไหนหมดแล้วอ่ะทุกคน วิ่งเร็วจัด นู่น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 ไปนู่นละไปนู่นละ ขอชักกระสุนปืนนี้หน่อยนะเหลือแปดนัดแล้วครับ โอเค เจ็ดสิบนัดละ นี่ไง อุ้ยไม่ตาย เจ็บอยู่นะเนี่ย โอ้ยวิ่งกลับมาเฉยเลย อู้ของกระจายของกระจายเก็บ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  อุ้ยได้หน้ากากมาแล้วได้หน้ากากมาแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อหน้ากากอีกอันหนึ่งนู่นไงขวามือมีคนวิ่งครับ วู้ฮู้หน้ากากแตก เครือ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  เครือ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 ไอ้ติดติดติดโอ้จะตาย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  หน้ากากแตกหน้ากากแตก ต้องไปไกลเลยครับ ไว้วิ่งยาวๆโอ้โหแก๊สเกมนี้มันแรงเหลือเกินวะวงอะ วงแรงมากเลยครับ แช่ไม่ได้เลย ร้านขายของมันน้อยลงหรือเปล่าวะเฮ้ยนั่นศัตรูวิ่ง โหทุกคน ยังไม่อยากยิงเลยอ่ะมันอยู่ไกลไปอ่ะ โกไม่ตายอะเด็ ไม่ตายจริงด้วย แย่แล้วเด็ วงม้าเด็ อยู่ไหนวะ โอ้ขับรถหนีเฉยเลยว่ะทุกคน ไอ้นี่ เกินไปหรือเปล่าครับจาน เพื่อนเราทำอะไรอ๋อให้ซื้อเหรอซื้อเกิดเหรอ อุ้ยเพื่อน โดนยิง อู้หู อืม ตรงนี้บ้านยิงเราเมื่อกี้ กระสุนก็หมดทุกคน ซื้อกล่องกระสุนซื้อกล่องเกราะก่อน <laughs> อุ้ยยิงเป็นไฟเลยเว้ย เอ้าไอชุดนี้คุ้นๆอยู่นะไว้เจอคน อืม โอ้สามตายยากจัง damage น้อยเหรอปืนเนี้ย เติมเกราะครับ เอ้าเจออีกตัวหนึ่ง เอ้าไม่เห็นเราเหรอ เอ็งถือสไนไม่มองทางเลย ไม่ดูหน้าดูหลังเลยว่ะไอตัวนี้ว่ะ <laughs> วิ่งชิวเลย ข้างเอ้ยข้างบนมีข้างบนมี เฮ้ยลงไปละ เอ้าน็อกว่ะ <laughs> น็อกอยู่ข้างบนไม่น่ารอดแล้วล่ะ ได้คิวไหมน็อกข้างบนอย่างนี้ <laughs> โคตรแรงเลยครับเครื่องบิน เฮ้ยเพื่อนขับรถเฉย เอ๊ะมีคนวิ่งอ้อมเพื่อน โอเคเพื่อนยิงตายแล้วครับ ข้างหลังเรายังไม่ได้คิวหรือเปล่าเนี่ย เหมือนยังไม่ได้เลยครับ กระสุนหน่อยนะเพื่อน อาร์ พี จี อย่างนั้นเฮ้ยมันชุบกันได้ว่ะทุกคน อุ้ย เฮ้ยใครยิงเรา โอ้พ่อหนุ่ม ข้างหลังออกมาหรือยังน้อเมื่อกี้มันชุบกันได้ครับเหมือนเราไม่ได้คิวหรือเปล่า อุ้ยปืน ไอ้ยะ แต่งเต็มอย่างนั้นเหรอ เช็คคนก่อน เฮ้ย อะไรระเบิดเนี่ย เฮ้ย เพื่อนยิง อาร์ พี จี เหรอทุกคน อย่างเท่เลย อู้มีคนล่อนล่ม น่าจะยิงไม่โดนนะครับ สโคปเราไม่มีเลยนี่ไงเพื่อน วิ่งผ่านไปแล้ว โอ้โห วิ่งผ่าน อู้หูโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปืนเพื่อนไฟลุก อืม ไม่ตาย โอ้โห สโคปสวยจัดปืนนี้ครับ สโคปอะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะทุกคน ไปเก็บของคนอื่นมา แต่ปืนไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ แต่สโคปเท่เลย อืม กระสุนเราจะหมดแล้วทุกคน เหลือน้อยหนึ่ง เอาออกไม่ได้ อุ้ย ตอนนี้เราเหลือกี่คนเนี่ย โดนปะผมคิดว่า อ้าว ว่าไงพ่อหนุ่ม ตัวสุดท้ายละ ข้างบนนู้นละ เย้ ได้รับชัยชนะครับผม ลำลึกในความทรงจำเรียบร้อย โอ้โห เราขึ้นคนแรกอะครับ เอ้ย ขึ้นคนแรกเลย เย้